ใน SolidWorks Electrical เวอร์ชันสองพันยี่สิบหก นะครับ อันนี้จะพูดถึงในส่วนของการ insert connector นะครับ ได้ปรับรูปแบบนะครับในส่วนของ Dynamic Connector เนี่ยให้สามารถใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ก็คำสั่งนะครับจะอยู่ใน Schematic นะครับ แล้วก็ insert connector ตรงนี้นะครับ ในตัวอย่างผมจะใช้เป็น connector ตัวเดิมนะครับ ก็เลือกเป็น select existing connector นะครับ อันนี้จะเลือกเป็น connector พี หนึ่ง นะครับกด select นะครับ พอเลือกคำสั่งปุ๊บนะด้านซ้ายมือจะปรากฏหน้าต่าง connector dynamic ขึ้นมานะครับ โดยจะมีนะครับคำสั่งตัวนี้นะครับ select circuit เพิ่มขึ้นมานะครับ เมื่อเราคลิกขึ้นมาเราจะเห็นนะครับในส่วนของข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นจำนวน pin นะครับ มี description นะครับ มี number terminal นะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถที่จะปรับฟิลเตอร์ได้นะครับ รวมไปถึงการสลับตำแหน่งนะครับของ pin นะครับ สามารถ move up นะครับกับ move down ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะไม่วาง connector pin ที่ ห้า กับ pin ที่ หก นะครับ ก็เลือกออกนะครับ กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็นะครับนำอุปกรณ์มาวางคลิกวางลงไปนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็คือจะมีหน้าต่างที่ทำให้เราเลือกนะครับในส่วนของ pin terminal ได้ง่ายขึ้นครับ